จะพูดถึงมิสซานะครับ มิสซาก็คือการระลึกถึงอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซูเจ้า ก่อนที่พระองค์จะถูกตรึงกางเขนครับ มิสซาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพิธีกรรมคาทอลิกนะครับ เพราะว่าเข้าไปร่วมระลึกถึงอาหารค่ำมื้อสุดท้ายของพระเยซูเจ้า และเป็นการขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานสิ่งต่างๆให้แก่เรา เพราะว่าก่อนที่เราจะทำการเรียนการสอนเนี่ยจะต้องได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้า เพื่อให้พระองค์ได้โปรดประทานสติปัญญาพละกำลัง และก็ความประสบความสำเร็จในชีวิตให้แก่พวกเราก่อนที่จะเริ่มเรียนหรือสอนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิรศักดิ์ เผ่าศิริพงศ์ ห้องป สี่ทับหนึ่ง ตอนที่ผมอ่านบทอ่านก็ต้องไปที่บ้านแล้วก็ให้ผู้ปกครองฝึกครับ จนให้คล่อง
สวัสดีครับ ผมชื่อปัณวิทย์ ศิริยงวัฒนา ห้องป หกทับหก เอ่อ ต้องฝึกอ่านครับ อ่านทุกวันครับ พูดจะได้คล่องขึ้นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีทยุทธอยู่ห้องป ห้าทับห้า
ผมเด็กชายปณวิทย์ วิวัฒน์ชัยกุล อี พี หกทับหนึ่ง
ช่วยมิสซาก็แค่เตรียมตัวมาให้พร้อม แล้วก็ทำตามที่เราจำได้ครับ